OHAYO ค่ะทุกคนก้าวให้สุดและไปต่อที่ภาค The Movie พอล่าสุดอนิเมะเรื่องชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงาได้ประกาศสร้างภาค The Movie ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่ไอจะอัปเดตรายละเอียดต่างๆของเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังกดติดตามช่องนี้กันก่อนนะ และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง OHAYO ANIME ด้วยนะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ปี 2023 ทางเว็บไซต์หลักของอนิเมะเรื่องนี้ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว ว่ากำลังจะมีการสร้างภาค The Movie ของชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงา ซึ่งภาคนี้จะใช้ชื่อว่าเซงเคียวเฮนนอกจากนี้ยังปล่อยภาพ key visual ของ The Movie ภาคนี้ออกมาให้แฟนๆ ได้เห็นกันแล้วด้วย แต่ว่าในส่วนของกำหนดการฉายยังไม่ได้มีการเผยออกมาค่ะว่าจะฉายช่วงไหน แต่ทางเว็บไซต์หลักหรือว่า Official ของอนิเมะเรื่องนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเผยออกมาอีกทีภายหลัง ส่วนเรื่องราวหรือเนื้อเรื่องของ The Movie ภาคนี้ก็จะเกี่ยวกับโลกเก่าของพระเอกค่ะ ซึ่งมันชนกับโลกปีศาจทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา พลังเวทเกิดการรั่วไหล งานนี้ท่านซิดแห่งกลุ่ม Shadow Garden ก็จะกาวอยู่ต่างโลกอย่างเดียวไม่ได้ สุดท้ายแล้วพอเกิดปัญหาขึ้นท่านซิดก็ต้องกลับมากาวอยู่ที่โลกเดิมอีกครั้ง ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าเรื่องราวหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อ ท่านซิดเนี่ยจะเอาใครติดตัวไปด้วยหรือเปล่า ซึ่งถ้าถามว่าเนื้อหาของ The Movie ภาคนี้ต่อกับซีซั่น2ไหมก็ต้องตอบว่าต่อกันเลยค่ะ ซึ่งก็จะใช้เนื้อหาของนิยายเล่มที่ 4 ในการสร้างนั่นเอง ส่วนสตูดิโอผู้สร้างภาค The Movie นี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นสตูดิโอเดิมค่ะ เพราะว่าโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมานั้นก็อยู่ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเว็บไซต์เดิม เลยคาดว่าไม่น่ามีการเปลี่ยนแปลงสตูดิโอผู้สร้าง ซึ่งสตูดิโอเดิมก็คือสตูดิโอ Nexus ค่ะ และสำหรับวิดีโอโปรโมทหรือตัวอย่างของภาค The Movie นี้ยังไม่มีปล่อยออกมาให้เราได้รับชมกัน คาดว่าน่าจะมีการปล่อยออกมาให้เราได้รับชมตอนที่มีการประกาศกำหนดการฉายคร่าวๆ ก็เอาไว้ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวไอจะมาทำคลิปอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกทีนะ เรียกได้ว่าพอจบซีซั่น2ปุ๊บก็ประกาศสร้างภาค The Movie ทันทีเลยเนาะ แฟนๆ ก็จะได้ดูแบบต่อเนื่องกันไปเลย อีกอย่างก็คือกระแสของอนิเมะเรื่องชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงานี้ก็ยังคงดีแบบไม่มีตก เพราะงั้นทางผู้สร้างเนี่ยก็น่าจะมีการวางแผนไว้อยู่แล้ว ก็สำหรับข่าวสารที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังก็ครบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย